เอาพึ่งครับ
เอาแบบไหนวะเนี่ย
นี่ครับ
<laughs> มันหุ้มมุ้งเลยบ่
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
<laughs> หุ้มมุ้งเอามิ้มใส่หางมิ้มอ่ะเดี๋ยวเบิ้งแน่อุ้ยหางไงตัวนี้ไหม อุ้ยเบิ้งแน่ดำคือเรืออยู่คือยังอยู่ต่ำติดดินยังสี่วะเบ็ด
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยจุก
ไม่รู้ครับ
โอ้ <laughs> เบิ้งเบิ้งเบิ้งสองพระเอกเขาสิเอามิ้มนะครับเด้อ <laughs> มิ้ม <laughs> เบ้ยบักกาเบ้ยเอาแบบไหนอ่ะเบ็ด
ตัดเอาเลยครับ
ตัดเอาเลย
ครับ
ตัดเอายังตัดอ่ะ
เอามีดครับ
ตัดแบบสดๆเลยบ่เนี่ย
ครับ
บนบ่ย่านบ่ย่านมันตอดบ่
ไม่ครับเพราะมีมุ้งป้องกันอยู่ครับ
<laughs> เบิ่งมุงมัน <laughs> โอ้ยมึงคิดได้จังไดวะเอาอย่างมันล้มก่อนบ่เบ็ด
ไม่ครับ
เอาแบบเอาแบบจังได
เอาตัดตัดกิ่งเลยครับ
ตัดจริงเลย
ครับ
บ่ย่านตอด
ไม่ครับ
เพราะว่ามี
มุ้ง
<laughs> ใช่ไหมจุก
ใช่ครับ
<laughs> จุกจะกลัวไหม
ไม่ครับ
ไม่กลัวนะฮะมีแต่คนบ่ย่านแหละบ่เนี่ย <laughs> ย่านแต่อีสานบ่เจ้าคนเดียวนี่แหละ <laughs>
พร้อมแล้วครับ
ไอ้จุกพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
สิทำจังใด
อย่างนี้ครับ
<laughs> เอ้ยเบิ่งเอามือสอดออกมาจากมุ้งเอามาเอาเบิ่งน้ำนอกเบสติดตัดลังมิมแบบสดๆนะครับ <laughs> เอาแบบเบสเย้
ช่วยตัดหน่อย โอ้ยไอ้จุ๊กไอ้จุ๊ก
เฮ้ยแตกมันเริ่มแตกเลยนี่เบส มันเริ่มแตกแล้ว
จุ๊กช่วยหน่อย
<laughs> ตัดได้บ่ โหมันใหญ่บ่มันจริงไงบ่เบส
ใหญ่ครับ
ฮะตัดยากไหม
ได้ครับ
<laughs> เบิ่ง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 มันตัด
จุ๊กช่วยหน่อยจุ๊กหน่อย
ฮะ
ช่วยหน่อย
เอาซอยกันซอยกัน
ขาดหนึ่งขาดหนึ่งขาดหนึ่ง
ขาดหนึ่งแล้วด้านบนด้านบนเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งไปทำแบบนี้
อาจารย์
เออ <laughs> ไม่ไม่
อย่าดิต่อยดิ
ฮะ
เดี๋ยวมันต่อย
เอออย่าไปเก็บอย่าเพิ่งขยับมันไปตัดด้านบนก่อน
อากลัว
ฮะ <laughs> เบิ่งยุกยิงยุกยิงอยู่
มุงติดมุงติด
เออ
ไอ้เฮ้ยมันเข้า
ฮะ
มันจะเข้า
มันไม่เข้าหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวขยับก่อน เอามาเอามาตัดเองไม่ขยับก่อน
<laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งมัน
เร็วเร็วเร็วเอาลุกขึ้นก่อน
เบิ่งสองคนมันเนี่ย นี่คือความคิดของเขาเองนะครับ เอา ตัดดูหมดที่นี่ ให้เบิ่งน้ำได้ไหมตัดจังได
เฮ้ยจุ๊บเดี๋ยวดิ
ฮะ บักจุกญาติด้วยเนี่ยบักข้าเนี่ย ได้ยัง
ยังครับ
คุณละ
เอาจุ๊บมาตัดดิ
เอ้ยขาดแล้ว ค่อยๆค่อยๆเบ็ดค่อยๆ ไหนล่ะโอ้เดี๋ยวรังมันแตก
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูล่ะแตกพื้อๆวะ ค่อยๆค่อยๆดึงกิ่งไม้ออกก่อนถ้ามันขวาง
อุ้ยน้ำแตกน้ำแตก
ฮะ ค่อยๆเด้อหัวน้ำพังเด้อน่ะ มึงก็บ่เถอะบ่เคลียร์ทางก่อนเนาะโอ้ยเนาะมันสิออกได้บ่ดอกนี้น่ะ
ออกได้ครับ
เออออกได้เนาะ
ครับ
<laughs> ฝีมือน้องเบสนะครับนี่เอามิมแบบสดๆบ่ต้องใส่ควันบ่ต้องใส่อหย่างโอ้ยออกมาแล้ว <laughs> โอ้ย อย่ามาใกล้กูที่เบส <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแตกมือโอ้ย เฮ้ย
ลังหลุดลังหลุด
ฮะ
ลังหลุด
ว้าย เนาะมาเอาเอาหัวหน้ามาก่อนเอาหัวหน้ามาก่อน โอ้พี่อะ โอ้หัวหน้าใหญ่นะครับถือว่าถือว่าใหญ่นะครับนี่ สุดยอดเลยเอามิมมือเนี่ยมึงตอดมึงเด้อจุกมึงกาเนี่ยมึง
เอาจุดถือนี่ถือนี่ บัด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 ตบเลยตบเลย
ครับหัวหน้าใหญ่เติบนะครับโอ้เนาะ
ใหญ่มาก
กูสิหลอกกินรักมิมน้ำเด็กด้วยนี่แหละวะกูกินก้อนหมูเด้อ
ครับ
กูกูกูเถ่าแล้วกูขอก้อน
อู
อ้ืม เอาเบ็ด โอ้เอาจุก
อืม
โอ้น้ำย่อยปกปกว่ะ อืม รู้เด้บางคนน้ำลายแตกที่เบิ้งอยู่เนี่ย อันนี้สดสดจากไอ้ทางเลยนะครับจากป่าดิมหัว กินก่อน
อื
อืม
ม มันหมดแล้วหมดแล้ว
อืม เอามึงแบ่งกันกินแล้วสินะ